ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ หลากหลาย หลายสไตล์หลายรสนะครับ ตามสไตล์ของช่องเกษตรตามใจนะครับท่านผู้ชม ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ก็วิธีทำต่างๆ การกระทำต่างๆ และมาอัปเดตให้ดู ต่างๆที่ช่องเกษตรได้ตามใจได้ให้ท่านผู้ดูผู้ชมได้ไปได้ดูกันมานะครับท่านผู้ชม ก็อันนี้วันนี้ก็ให้มาดูกข79นะครับฤดูนาปัง ปีพ.ศ. 2568นะครับ เดือนนี้ก็เดือนเมษายนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 ละนะครับท่านผู้ชมวันที่ 24 ละ 24 เมษายนละนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงสัก นิดหน่อยนะครับ สักนิดหน่อย ว่าทำไม ข้าวถึงลีบข้าวทำไมถึงเม็ดดำนะครับท่านผู้ชม แต่บางคนก็เข้าใจอยู่เพียงอย่างเดียวนะครับ เพียงอย่างเดียว คือเกิดจากเชื้อรานะครับ ผมให้เลย90%คิดกันอย่างนั้นนะครับ คิดกันอย่างนั้นว่าที่ข้าวลีบเนี้ยเกิดจากเชื้อรานะครับ แล้วลองมาฟังมุมมองช่องเกษตรตามใจดูนะครับ ว่ามันจะมีอะไรอีกนะครับ ผมว่าหลายคนมองข้ามสิ่งนี้ไป แล้วบางที่บางแห่งเนี้ยเจอกันมากมายนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ก็ลองมา ฟังช่องเกษตรตามใจดูนะครับ ครับก่อนจะเข้าเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชม ในหน้าข้าววันนี้นะครับ ในหน้าข้าวผมวันนี้นะครับ ก็ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็ถ้าพูดถึงว่า ถ้าผมมีหางข้าวผมเกี่ยวละนะครับท่านผู้ชมปานนี้มันก็ติดเขียวอยู่ ติดเขียวอยู่มั่งนะครับ ติดเขียวอยู่มั่ง แต่อันนี้ก็ มันต้องรอข้างบนรอหางข้าวนะครับ เพราะ นาผมมันไม่มี หางข้าวนะครับ มันไม่มีหางข้าวก็ต้องอาศัยผ่านนากันมานะครับท่านผู้ชม ทำไมผมถึง ต้องบอกว่ารีบเกี่ยวผมเอาตอนนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เท่าที่ผมติดตามข่าวมาว่า มันจะมีเริ่มมีพายุอีกครั้งหนึ่ง จะเข้ามานะครับ ประมาณวันที่ 26 กับ 27 นะครับ แต่อันนี้ทำไมผมถึงว่าถ้าผมมีหางข้าวเกี่ยว นะครับ แล้วผมให้ดูสภาพก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ถ้าฝนตกมาเนี้ยนะครับ มันจะสูญเสียมากนะครับยังดีกว่าที่เราเกี่ยวข้าวเขียวไปอย่างนี้นะครับในท่านผู้ชม ผมให้ดูภาพรวมกันก่อนนะครับ พอข้าวมันล้มแล้วข้างบนนู่นนะครับนี่ผมให้ดูนะครับ ตั้งแต่พุ่มไม้นะครับ น้ำจะลงมานี่หมดเลยนะครับท่านผู้ชม น้ำจะลงมานี่หมดเลย แล้วข้างล่างเนี่ยถ้ามันลงมาแล้วนะครับ น้ำลงมาข้างล่างเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เหลือแถวเนี้ยมันจะอืดหมดเลยนะครับถ้าฝนมาเยอะเนี่ยนะครับ น้ำไหลเนี่ยมันจะไม่ออกหมดเลย มันจะแช่น้ำหมดเลยนะครับ เนี่ยท่านผู้ชม อันนี้ทำไมถึงผมถึงบอกว่าถ้ามีฮางข้าวเกี่ยวนะครับ ถ้าเราเกี่ยวเสียราคาข้าวเขียว ดีกว่าที่เราไปเกี่ยวข้าวล้มอย่างนี้นะครับเพราะฝนตกมาหมดเลยนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวไม่ออกนะครับ แช่น้ำอีกนะครับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ อันนี้ทำไมผมถึงบอกว่ารีบเกี่ยวนะครับ แต่ทีนี้ เข้ามาประเด็นนะครับ ในเมื่อเกี่ยวไม่ได้ก็ยังไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชม เข้ามาประเด็นกันนะครับ ประเด็นที่ผมจะพูดว่าทำไม ข้าวหลายคน ฉีดกันเชื้อรา นะครับฉีดกันเชื้อรา ว่า กันเมล็ดลีบเมล็ดด่างเมล็ดลายเมล็ดดำนะครับท่านผู้ชม นะครับหลายคนก็มองแต่เกิดแต่จากเชื้อรานะครับท่านผู้ชม แต่หลายคนมองข้ามสิ่งนี้ไปนะครับ สิ่งนี้คืออะไรท่านผู้ชม อันดับหนึ่ง ผมบอกได้เลยว่าถ้าเมล็ดดำนะครับ ผมเอาเมล็ดดำเลยชัดเจนเลย หนึ่ง บางทีมีแมลงนะครับแมลงปากดูด นะครับ ไปเจาะกิน น้ำนมตอนที่ข้าวกำลังเริ่มเป็นน้ำนมนะครับท่านผู้ชม อันนี้ทำไมเมล็ดดำเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นมาจาก ตอนข้าวกำลังเป็นน้ำนมนะครับ ที่น้ำนมยังไม่แห้งนะครับ เขาเรียกว่าเป็นน้ำนมที่กำลังจะเริ่มเป็นแป้งนะครับ ถ้าเราไปบีบมันจะเป็นน้ำขาวๆออกมานะครับนี่ นั่นคือน้ำนมนะครับ ก่อนที่เขาจะแข็งออกมาเป็นแป้งนะครับท่านผู้ชม อันนี้หนึ่งคือแมลงนะครับแมลงบางส่วนบางชนิดนะครับ เพราะเปลือกข้าวเนี่ยมันประกบกันอยู่นะครับ ตอนที่เขาอ่อน ตอนที่เขามีน้ำนมแล้วเปลือกข้าวเขายังไม่แข็งนะครับท่านผู้ชม แต่ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งประเด็นหลัก อันนี้สำคัญที่สุดเลยหลายคนมองข้าม หลายคนมองข้ามมากๆ เรื่องนก นะครับ ให้ท่านผู้ชมลองสังเกตดูเลยถ้าพื้นที่ไหนมีนกนะครับ เป็นนกกระจี บ้านผมเรียกเป็นนกกระจี ตัวออกสีเทาๆนะครับ ตัวออกสีเทาๆบินเป็นฝูงๆนะครับท่านผู้ชม คล้ายๆเหมือนนก สีมันจะเป็นเหมือนนกกระจอกอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมอีกหนึ่งอย่างคือ นกเหมือนกันแต่เป็นสีดำนะครับ ที่มันร้องปิ๊บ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 นะครับ ขึ้นปิ๊บลงปิ๊บนั่นนะครับ อันเนี้ยผมเชื่อว่าหลายคนมองข้ามตรงนี้ไปนะครับ ทำไมคือผมถึงบอกว่า มันเป็นเพราะนก พอนกมาเจาะกินรวงเขาอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม ตอนที่เขากำลังเป็นแป้งอยู่เนี้ยนะครับ ที่เป็นน้ำนมเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี้ยนะครับ เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วกำลังเป็นน้ำนมเนี่ยบางทีนกมันไม่รู้มันก็ไปจิกนะครับ ทำให้ที่เม็ดข้าวเปลือกหุ้มน้ำนมข้าวว่าแตก พอแตกปั๊บน้ำนมไม่มีเปลือกไม่มีมันฝ่อมันดำนะครับทำให้เป็นเมล็ดข้าวดำนะครับท่านผู้ชม ทำให้เป็นเมล็ดข้าวดำนี่ หลายคนมองข้ามตรงนี้ไป บอกว่าคิดว่าแต่เป็นเชื้อราอย่างเดียวนะครับ แล้วเอาแต่ พวกยา พวกสารเคมีมาฉีดนะครับ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูดีๆว่า พื้นที่ไหนมีนกนะครับ แล้วเขากินนะเขาจะกินลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ กินลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ ปลายรวงเขาจะกินไปหมดเลยนะครับแต่เขาจะเหลือคอรวงนะครับ คอรวงมันเหลือยังไงนะครับ คือคอรวงเนี่ยมันมีน้ำนมทีหลังนะครับ ท่านผู้ชม ลองสังเกตดูข้าวก็ได้นะครับ ข้าวสุกเขาจะสุกปลายรวงนะครับท่านผู้ชม นี่แหละนะครับบางทีที่คอรวงเนี่ยมันจะเขียวหมดเลยนะครับ ซึ่ง มันไม่มีน้ำนมสาเหตุมาจากนกนะครับท่านผู้ชมอันนี้หลายคนมองข้ามไปเลย ผมบอกเลยว่า บางท่านบางคนผมไปเห็นคอมเมนต์มาแล้วบอกว่าฉีดแล้ว มันทำไมเป็น เม็ดด่างอยู่เม็ดดำอยู่นะครับท่านผู้ชม ส่วนหนึ่งมาจากอย่างนี้ผมว่าคือว่าเยอะเลยนะครับเยอะเลย เรื่องจากที่จาก เป็นศัตรูของข้าวก็เหมือนที่นกกับแมลงเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมเหมือนผมพูดไปเมื่อกี้ แต่ท่านผู้ชม ผมเห็นแล้วบางท่านบางคน นะครับ ออตีว่า อามูเล่นะครับ แต่บางครั้งหารู้ไหมว่ามันไม่ใช่เป็นแค่เพียงอย่างเดียวมาจากแค่ เป็นเชื้อราเพียงอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยท่านผู้ชม ผมไม่เคยได้ฉีดนะครับผมจะมาย้ำอีกผมไม่เคยได้ฉีด เรื่อง ฤดูเนี้ยเรื่องสารเคมีนะครับยกเว้น ยาฆ่าหญ้าคุมฆ่าหญ้าแค่นั้นนะครับเนี่ยผมไม่เคยได้ฉีดเลยนะครับ แม้แต่ยาฆ่าแมลงแล้วก็ยาฆ่าหญ้านะครับ จนจะเก็บเกี่ยวละนะครับท่านผู้ชมอย่างเงี้ยผมถือว่ารอดละจะเป็นโรคหรือเป็นแมลงนะครับ แต่ความเสี่ยงเนี้ยเสี่ยงอย่างเดียวนะครับก็คือระบบตามธรรมชาตินะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นคือต้นคลิปนะครับ คือฝนฟ้าอากาศแค่นั้นนะครับอันนี้เสี่ยงอย่างนั้นนะครับ ท่านผู้ชมนี้ผมจะมา บอกและมาพูดให้ฟังนะครับนี่นะครับมันดำอย่างนี้นะครับในท่านผู้ชมนี่ เนี่ย ผมให้ดูกันชัดๆมันไม่ได้เป็นแต่เพียงแต่ ที่เป็นเชื้อรานะครับท่านผู้ชม ผมเคยได้พูดอยู่แล้วว่าทุกอย่างมันมีการสูญเสียทั้งนั้นนะครับ มันไม่เสียมันเป็นไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชม มันเป็นไปไม่ได้ นี่ผมถือว่าผมถือรอดปลอดภัยละนะครับ เรื่องโรคเรื่องแมลงนะครับ อันเนี้ย ผมไม่ได้หวั่นละนะครับ ข้าวปานนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็หว่านอย่างเดียวก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็เหมือนระบบแค่ธรรมชาติแค่นั้นนะครับ อันนี้ก็อยากจะ ที่ผมมาพูดวันนี้นะครับ หรือช่องเกษตรตามใจมาพูดวันนี้ ก็เพื่อเอามาให้ท่านผู้ชมได้เอาไปคิดนะครับ ว่ามันจะเป็นจริงเหมือนที่ผมพูดไหมนะครับ แล้วเราจะเป็นการลดของการใช้สารเคมีได้เลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ก็ เอามาไว้ให้ เป็นข้อคิดกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็เอาไว้ตอนเก็บเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมเอาไว้ตอนเก็บเกี่ยว ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมหวังว่านะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับ ถ้าฝนไม่ตก ยังไง ผมกล้ายืนยันฟันธงได้แน่นอน ถ้าฝนไม่ตก ไร่ละ1 ตัน ผมยืนยันได้แน่นอนเลยนะครับ ยืนยันได้แน่นอนเลย อันนี้จะมาให้ดูกัน ก็เหมือนที่ผมพูด ข้างต้นนะครับถ้าฝนตกมาแล้วอย่างนี้นะครับนี่ผมให้ดูสภาพไปไกลๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ สภาพมันเป็นอย่างนี้ มันจะสูญเสียอย่างนี้นะครับ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยผมกล้ายืนยันได้เลย1 ไร่ต่อ1 ตัน รับรองไม่มี พลาดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ